สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม Growtopia นะอ่ะแล้วสำหรับคนที่แบบ <coughs> ยังไงอ่ะคือแบบ มันหาเพชรยากนะกูหาเพชรยากใน Android อ่ะ คือแบบหาเพชรยากมากนะก็คือหลายคนนะ น่าจะหายากสำหรับหลายคนนะซึ่งผมก็ไม่มี World Lock เหมือนกันนะมั้งนะนี่ก็ทำขายนะฮะนี่คือไม่มี World Lock ครับ เดี๋ยวขุดก่อน <coughs> วันนี้เราก็จะมีข้อสงสัยอยู่บางข้อนะสำหรับใครที่เล่น Growtopia เก่งนะฮะ ก็คืออย่าหาว่าผมกากเลยผมกากจริงๆก็คือ World Lock นี้ได้มาจากเครื่องใน iPad นะฮะ อันนี้คือ1 World Lock หรือเปล่าช่วยมาบอกกันด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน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  ซึ่ง เพิ่งไปสุ่มได้นะฮะจากการมี1,000 กว่าเพชรแล้ว <coughs> เอาไปใช้หมดนะฮะ <coughs> คือเดี๋ยวนี้เมล็ดต้นไม้นี่หายากมากเลย จะถามนะฮะว่าเซิร์ฟผมชื่อว่าอะไรนะฮะ ก็คือมันง่ายมากเลยครับ แค่เขียนว่า GEEWW นะฮะโอ้โหตอนนี้ต้นกับดักก็มีเยอะอยู่นะ ก็คือขั้นแรกนะฮะเดี๋ยววิธีการหาเพชรนะครับ ไม่ได้เอาจากต้นไม้นะฮะถ้าใครขี้เกียจแบบโอ้ยทำไมต้องขุดด้วยวะทำไมต้องขุดนะเบื่อนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้อเฮ้ยเชิด นะ อย่าไปหงุดหงิดมันนะฮะ แล้วก็อีการปั๊มของเนี่ยอย่าไปเชื่อเรื่องหลอกลวงพันนั้นนะฮะ ตอนคุณกด drop ใช่ไหมครับแล้วคุณก็ปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็จะออกกดข้างใหม่ เห็นปะเห็นปะเห็น world lock ปะ ลองวางดิ ถ้ามันวางไม่ได้ ผมจะไม่เก็บ world lock แล้วผมจะออกไปนอกกรอบ เห็นไหมเห็นไหมวางไม่ได้ เห็นไหมมันจะเป็นซึ่งแบบ เอาไว้หลอกลวงนะฮะซึ่งเป็นเกี่ยวกับเกมนะฮะแล้วแต่เกมมันจะบั๊กหรือเปล่าแล้วคุณก็ต้องออกจากเซิร์ฟนะฮะ <coughs> นี่คือชื่อผมนะพันยูนะฮะ ในนี้ก็ชื่อเซิร์ฟผมครับ GEEWW นะแล้วก็อันนี้คือชื่อเซิร์ฟใน iPad นะ คิริโตะโอโตผู้นะฮะคิริโตะออกนั่นเองไป ชื่อเซิร์ฟเพื่อนผมก็ นารูโตะเอ็กคิริโตะนะฮะ นี่นะครับนารูโตะเอ็กคิริโตะ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้เอ้ยไม่เปิดดีกว่าวะ อันนี้ก็ราคาก็คือ2 World Lock นะก็คือเอา2กุญแจนี่มาให้ได้นะ ก็คือของมันเยอะใช่ปะล่ะอันนี้ก็คือแค่ big lock เดียวนะฮะแค่200เพชรก็สุ่มได้แล้วมั้ง ลืมเลยนะโอเค นะเอาถามว่าเอาเพชรยังไงนะกด shop ไปเลยครับแล้วก็กดนี่ครับอีเวนต์ฟรีเพชรนะฮะ ใน iPad เอ้ยในไอ้นั่นเท่านั้นนะฮะใน Android นะแล้วคุณจะเห็นให้มันเขียนว่าดาวน์โหลดใช่ไหมครับกดเข้าไปครับ กดจึ๊บ อีเวนต์เดี๋ยวปรับ นามานามาเนเนมาเนเนมาเน กดนี่นะ <coughs> ต้องมีพื้นที่มากเลยนะฮะอุ้ยไม่ใช่เกมนี้ดิ ไม่ใช่เกมนี้ดินะฮะ <coughs> เกมนี้เหรอที่ผสมมังกรฟ้าใช่เหรอ ก็คือ รอมันคือตอนโหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเราก็กดเล่นไปนะฮะเล่นไปสักพักแล้วก็ ไม่ต้องเล่นหรอกกดเข้าไปแล้วก็กดออกเลยนะฮะแล้ว ก็เข้ามาในเกม Growtopia ใหม่แล้วก็กดกากบาท กากบาทอีก ชึบเห็นแล้วมันก็จะได้ หลายเพชรมานั่นแหละซึ่งผมมีข้อสงสัยว่าไอ้พวกเนี้ยคือ1 Robux หรือเปล่า ผมจะได้ไปแลกมา แล้วก็อย่าลืมมาเซิร์ฟผมล่า5 5 5 5 5 6 6 6 6 6 <laughs> อันนี้ก็คือต้นหญ้านะมัน เอาไงดีอ่ะคือมันขุดแล้วมันได้เพชรเยอะนะเขาเรียกว่าต้นหญ้าป้าเพชรอย่าเพิ่งรูด <coughs> โอเคครับ คนอื่นก็จะล็อกเซิร์ฟเราไม่ได้นะถ้า หากคุณมี Roblox นั่นเองนะฮะ แม่งทำไมกูต้องออกเสียงสูงด้วยวะ มาไปนี่เลยครับเอาวางไว้นี่เลยง่ายดีไป ก็คือไอ้นั่นนะเอาอุ๊ย ก็มาถามทางลิงก์ใต้ล่างลิงก์แคปชั่นไว้ได้นะฮะ จะถามอะไรก็ บอกมานะฮะ มีคนนึงอ่ะคือผมแบบจะขุด world lock มาวางมันตรงนี้ใช่ปะมันมาปุ๊บมันขุดนี่เลยครับมันคนอังกฤษนะมันไม่ซื้อเลยครับมันขุดปั๊บนะฮะ แล้วคือมันเก็บไม่ได้นะคือของมันเต็มแล้วผมก็โยนดินให้มันนึกว่าของไม่เต็มนะตอนมันเก็บดินเท่านั้นแหละครับให้เก็บอีกไม่ได้ฮะก็เลยหงุดหงิดผมก็เลยโวแบนแม่งนะ โอเคครับแล้วก็เราจะมาเล่น Growtopia part แรกด้วยติด Terraria ว่ะ <coughs> เพื่อนผมมันเขียนว่าล็อกผิดนะฮะมาดูครับ นี่นะฮะมันล็อกไม่แอดเลยนะฮะ เข้าไปในนี้นะ นี่นะ ของที่มันขาย1โวล็อกโอ้โหเขียนก็ผิด ถึงโทษประหารเลยครับกด เดี๋ยวผมขอไปซื้อ <coughs> ผมว่าผมซื้ออันนี้ได้กว่า นะ เฮ้ยไม่เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ
ช็อกโลกอีกครั้ง แรงจูงใจมือปืนยิงผู้สื่อข่าวและช่างภาพสดหน้าจอทีวี เกิดจากแค้นเหตุการณ์ยิงกราดที่โบสถ์คนผิวดำ
โอ้ไม่ได้อะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาไปขายเหมือนเดิม
ความเกิดเหตุการณ์สุดช็อกหน้าจอทีวี เมื่อนางสาวอลิสันพาร์เกอร์ ผู้สื่อข่าวหญิงวัย 24 ปีและนายอดัมวาร์ตันชายวัย
ไปครับแล้วก็ไปเซิร์ฟเรากันเลย
27 ปี ของสถานีโทรทัศน์ WDBJ
ไปเซิร์ฟเรากันเลยอุ้ยขอดูนารูโตะก่อนนะ
ถูกนายเลสเตอร์ฟรานาแกนชายชาวอเมริกันวัย 41 ปี จ่อยิงในระยะเผาขน ขณะที่นางสาวพาร์เกอร์กำลังถือไมค์สัมภาษณ์วิกกี้ฟาร์เนอร์นักธุรกิจหญิง
พิพิธภัณฑ์แห่งเลือด
โดยหลังจากก่อเหตุสะเทือนขวัญนายฟรานาแกนได้ขับรถยนต์หลบหนีการติดตามจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราไม่ได้ดูพิพิธภัณฑ์แห่งเลือดนี่หว่า
ก่อนจะยิงตัวเองและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เราไปดูหอคอยที่สาบสูญหาย
จากการสืบสวนสาเหตุที่ทำให้นายฟรานาแกนลงมือก่อเหตุรุนแรงในครั้งนี้ มาจากความคับแค้นใจในเรื่องการถูกเหยียดสีผิว จากจดหมายลาตายที่นายฟรานาแกนส่งแฟกซ์ความยาว 23 หน้า
ไหนว่า
ไปยังสถานีโทรทัศน์ NBS หลังจากก่อเหตุประมาณ
เอาไปขายตรงไหนดีอ่ะ เอามารวมไว้ตรงนี้
2 ชั่วโมงนั้นนายฟรานาแกนได้ใช้ชื่อเรียกตนเองว่าไบรซ์วิลเลียม พร้อมกับระบายความรู้สึกทุกข์ใจ จากการถูกเหยียดสีผิวอย่างหนักในที่ทำงาน และการก่อเหตุครั้งนี้ก็เพื่อคนผิวดำและเหล่าคนรักร่วมเพศ
เอาไปตรงนี้ดีกว่า
และมูลเหตุที่จูงใจก่อเหตุมากที่สุดก็คือ เหตุการณ์กราดยิงที่โบสถ์คนผิวดำในเมืองชาร์ลตัน รัฐเซาท์แคโรไลนา เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา
นะคนฝรั่งแม่งก็จะไม่ซื้อเลยนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจุดพลิกผันของเขาที่ทำให้ 2 วันต่อมาได้ไปซื้ออาวุธปืนเพื่อก่อเหตุยิงทันทีทางด้านทำเนียบขาวได้ออกแถลงการณ์ว่าเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นของการออกกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่เข้มมากกว่าเดิมส่วนทางด้านของนางฮิลลารีคลินตันผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตก็ได้นำประเด็นนี้มาหาเสียงทันทีโดยระบุว่าจะเดินหน้ากฎหมายควบคุมอาวุธปืนอย่างเต็มความสามารถ
ก็คือเห็นว่าแม่งของกากของกากของกากนะ กากจริงว่ะแล้วตอนนี้ก็สุ่มได้ 1 โวล็อก นะ เราดิมจะหาว่าของกากหรือเปล่า คือตอนนี้เพื่อนผมแม่งได้ปีกนะฮะซึ่งก็ผมก็อยากได้ปีกเหมือนกัน ผมเฉลยชื่อเล่นไปแล้วนะผมจะไม่เฉลยอีก ล็อกแม่ง แป้เก็บไม่ได้นะเก็บแม่งก็ตายอย่างเดียว
เหยื่ออายุน้อยที่สุดในเหตุการณ์วางระเบิดราชประสงค์กลับถึงฮ่องกงแล้ว เด็กหญิงจัสมินชูวัย 9 ปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์วางระเบิดแยกราชประสงค์เดินทางกลับถึงฮ่องกงแล้วในเช้าวันนี้
เก็บตายเปล่านะ เฮ้ยเก็บเปลืองเปล่าดิตายเปล่าบ้าอะไร
โดยเป็นผู้บาดเจ็บอายุน้อยที่สุด จากเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าว ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 20 คน มินต้องผ่าตัดถึง 3 ครั้งในขณะที่รักษาตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร เพื่อเอาเศษระเบิดออกจากต้นขา ด้านแอนโทนี เดวิส นักวิเคราะห์ผู้คร่ำหวอดในวงการความมั่นคงของอังกฤษและยังเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกระบุว่า
วาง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 
กลุ่มที่น่าสงสัยที่สุดในเหตุการณ์ระเบิดศาลพระ พรมแยกราชประสงค์คือเกรย์วูฟนักรบแนวทางขวาจัดชาวตุรกี
คิดแล้วครับ
เกรย์วูฟเป็นชาวเติร์กในประเทศตุรกี เป็นเติร์กกลุ่มขวาจัด ในปัจจุบันชาวเติร์กคืออาณาจักรชาวมุสลิมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ โดยมี 6 รัฐเติร์กรวมตัวเรียกกันว่า Turkish Republic ตั้งรกรากอยู่ใน 3 ทวีปคือเอเชียแอฟริกาและยุโรป
คืนนี้ทำไมมันหาเมล็ดยากจังนะฮะ
แอนโทนีบอกว่ากรณีรัฐบาลไทยบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์นับร้อยคนไปยังจีน สร้างความโกรธแค้นแก่ผู้คนทั่วประเทศตุรกี และจากเหตุการณ์การโจมตีสถานกงสุลไทยที่นครอิสตันบูลเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มเกรย์วูฟซึ่งมีแนวคิดชาตินิยมขวาจัดก็ได้ไปปรากฏตัวในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
อุ้ยตาย วางไว้นี่แล้วกัน อันนี้ก็ไม่ให้เขาเข้ามาดิ
นอกจากนั้นชาวอุยกูร์ในเขตซินเจียงทางตะวันตกของจีน เรียกดินแดนของตนว่าเตอร์กิสถานตะวันออก ศาลสหรัฐสั่งจำคุก 3,318 ปี มือปืนกราดยิงคนในโรงหนัง
อ้าวตายเฉย
โดยมโนตัวเองว่าเป็นวายร้ายโจ๊กเกอร์ศาลโคโลราโดได้มีคำสั่งจำคุกตลอดชีวิตและบวกเพิ่มอีก
มันจะดูการ์ตูน
3,318 ปี กับนายเจมส์โฮมวัย 27 ปี ผู้ต้องหากราดยิงภายในโรงหนังภาพยนตร์ที่เมืองออโรราเมื่อปี 2012 จนมีผู้เสียชีวิตจำนวน 12 ราย และบาดเจ็บอีกกว่า 70 ราย ย้อนกลับไปวันเกิดเหตุนายโฮมส์ได้แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้ชมภาพยนตร์ ก่อนจะโยนแก๊สน้ำตาเข้าไป
โอ
แล้วใช้อาวุธปืนกราดยิงผู้คนจำนวนกว่า
้
100 นัดติดต่อกัน โดยเพียงไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 200 นาย ก็รุดมาที่เกิดเหตุและจับตัวนายโฮมส์ได้โดยไม่มีการขัดขืนพร้อมขนานนามตัวว่าเขานั้นเป็นโจ๊กเกอร์วายร้ายคู่ปรับซูเปอร์ฮีโร่ในภาพยนตร์เรื่องแบทแมน
โอเคครับแล้วก็วาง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 เพื่อทำมาหาแดก
ซึ่งแม้แต่ถูกจำคุกอยู่นั้นนายโฮมส์ก็กำลังพยายามทำบุคลิกเหมือนโจ๊กเกอร์เช่นกัน แผ่นดินยุบดูดคนยืนรอรถร่วงต่อหน้า โชคดีไม่มีคนตาย สุดสะพรึงจู่ๆพื้นดินทรุดเป็นหลุมลึกในจีน ดูดกลืนชาวบ้านที่ยืนรอรถเมล์4คัน ร่วงต่อหน้าต่อตา อีกหนึ่งคนเกาะท่อน้ำไว้ได้ แต่สุดท้ายก็โชคดีหมด ไม่มีใครเสียชีวิต
มีแต่บาดเจ็บ
นายโจชัวหว่องแกนนำนักศึกษาชาวฮ่องกงประณามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ารังแกทางการเมืองจากการตั้งข้อหาใหม่กับเขาในวันนี้เกี่ยวกับเหตุการณ์ประท้วงใหญ่ตามท้องถนนเมื่อปีก่อน
พึบ อันนี้ก็คือ ผ่านยากหน่อยนะ
ในหว่องวัย 18 ปีมีกำหนดต้องขึ้นศาลอยู่แล้วในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการชุมนุมเมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อน
ไปครับแล้วก็ไปสุ่มชุดต่อนะ
ส่วนวันนี้เขาถูกตั้งข้อหาชุมนุมอย่างผิดกฎหมาย และข้อหายุยงให้ผู้อื่นเข้าร่วมชุมนุมที่ผิดกฎหมายเพิ่มเติม จากกรณีที่นักศึกษาชุมนุมประท้วงเมื่อวันที่ 26 กันยายนปีก่อน
โอเคชุดนี้ก็คือ
นายหว่องให้การหลังตำรวจจับในวันนั้น จุดชนวนให้เกิดการชุมนุมใหญ่และบานปลายในอีก 2 วันต่อมา เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาสลายกลุ่มฝูงชนนายหว่องกล่าวก่อนขึ้นสถานีตำรวจว่าก่อนแถลงในวันนี้ว่าการกระทำของตำรวจในวันนั้นเป็นการรังแกทางการเมือง
เอามาแจกตรงโวล็อกเลยแล้วกันเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็จะรู้ดีนะฮะว่าชุดกรีนนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะ
และเขาไม่เสีย ที่ได้เข้าร่วมการเคลื่อนไหวในครั้งนี้
โอเค คือสองอันนี้แจกฟรีนะฮะ
ญี่ปุ่นจ่อลดค่าใช้จ่ายสร้างสนามกีฬาโอลิมปิก 2020 ลง 1ใน
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อจะดูการ์ตูนนะ Goodbye
3 ญี่ปุ่นมีแผนการลดค่าใช้จ่ายสำหรับการสร้างสนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่